นี่เป็นรายชื่อของผู้เล่นทั้งสองทีมครับ ก่อนอื่นเลยครับ YBL Thailand ครับ ต้องขอขอบคุณครับ Under Armour Thailand ครับ เกมเริ่มแล้วกับ Bangkok Giants กับ Siam Slammers ครับ เป็นน้องปรินถึงบอลก่อนแล้วสุดท้ายบอลออกหลังไปครับ คริส step back มาคืนไปที่แมทครับ แมทได้เข้าไปเองแล้วขึ้นขวาไม่ลงครับ แต่ได้ฟาวล์
บอกบอกไว้หมดแล้วตอนแรกผมไปสนามนู้นมาแต่เขาบอกว่าอาโทรหาพี่ทะเลแล้วให้ผมมาแนะนำตัวก่อน
แล้วลูกที่สองของน้องแมทแหมเก็บลงไปครับ แหมบอลไม่อยู่มือแมทแต่สุดท้ายยังมีปรินครับปรินได้เข้ามาเองโหแล้วได้ and one ลงไปปริน จุดขึ้นมาคนเดียวแต่มีนาบีตามมาบล็อกได้แล้วว่าไงครับแมท rebound ได้แล้วขึ้นอีกทียังไม่ลง อ้าวคริสเก็บได้ดีแล้ว and one ลงไปครับคริส โอ้โห steal มาได้ไทส์ขึ้นเองโอ้โหโยกไปทีหนึ่งแล้วขึ้นอีกทีหนึ่งโอ้โหไทส์ครับ ออกมาที่แมทครับแมทออกไปที่ปรินปรินโอ้โห fake หนึ่งทีแล้วขึ้นยังไม่ได้ครับปรินขึ้นอีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับ ไทส์โปรเฟสเซอร์โล่งๆดวลกับไอเดียไทส์ make contact ก่อนยิงแล้วลงไปครับ เป็นฟาวล์สองคะแนนครับ ลูกเมื่อสักครู่ไม่ลงนะครับ ลูกที่สองเก็บลงไปครับไทส์ ปราณขึ้นแล้วยังไม่ได้ครับ เอาละครับแต้มแรกของสแลมเมอร์มาแล้วครับโดย free throw จากปราณครับหนึ่งต่อสิบเอ็ดคะแนน ลูกที่สองไม่ลงครับแต่ผู้ตัดสิน น่าจะมีการเข้าไปในโซนก่อนแล้วครับ เนี่ยครับเป็นน้องแมท ปราณจะได้ยิงใหม่ครับ คือเวลาเรายิง free throw ครับห้ามมีผู้เล่นคนไหนเข้าไปในโซนสามเหลี่ยมใต้แป้นนั่นนะครับ และลูกสองเก็บลงไปครับปราณโอ้โห เต็มใจลงมาแล้วครับมีโอกิเต็มใจครับแล้วโอกิโอ้โหลูกนี้ครับถ้าไม้ตายอยู่แล้วครับ float ซ้ายมือลูกนี้ครับลงไปครับสี่ต่อสิบเอ็ดคะแนนโอกิกำลังจะ fast break ขึ้นมาโอกิ ยังไงครับโอกิหนึ่งสองวางซ้ายโอ้โหชัวร์จริงๆครับ อาละฮะโอกิครับไล่มาที่หกต่อสิบเอ็ดคะแนนแล้วสำหรับสยามสแลมเมอร์สแม็กซ์ float ขวาลูกนี้ได้ฟาวล์ เก็บลูกแรกลงไปครับแม็กซ์ สองคะแนนเต็มจากแม็กซ์ครับวิ่งเข้าหาผู้เล่นที่ได้บอลของใจแอนทุกตัวจริงๆครับแล้วเข้าไวมาเอาแล้วแม็กซ์ยาว wide open ครับสามคะแนน bang bang โอ้โหกินใจแอนขาดเลยครับเอามาที่เต็มใจอีกครับขึ้นซ้ายแล้วได้ฟาวล์ แล้วลูกแรกเก็บไปครับสแลมเมอร์สขึ้นนำครั้งแรกของเกมไปแล้วครับเต็มใจ อ่าแล้วครับโอกิควบไปแล้วโอกิลูกเก่งแล้วขึ้นซ้ายลูกนี้แล้วไม่เหลือครับโอกิครับโอ้โห นั่นแหละครับ บอลเป็นของโอกิโอกิหนึ่งสองลุยขึ้นมาวางขวาไม่ลงแต่มีคิมสองคะแนนลงไปครับคิม แล้วมาแล้วครับ Bangkok Giants ครับสิบสี่ต่อสิบหกคะแนนครับ ได้ฟาวไปครับสำหรับปราณ เก็บลูกแรกลงไปครับปราณ ลูกที่สองไม่พลาดครับ โอ้โห และมาดูเกมของใจแอนปรินสวนเร็วระยะกลางโอ้โหนี่ก็เซนเตอร์ที่แม่นอีกคนแล้วครับปริน โอ้แล้วท้าย fast break ขึ้นมาลูกนี้ระวังง่ายๆลงไปครับอาแล้วครับสิบแปดเท่ากันครับเกมกลับมาว่ากันใหม่ครับ ไอเดียเล่นกับปราณข้างในแต่ว่ามีปรินไปประกบสุดท้ายบอลอยู่ที่ไอเดียแล้ว float ขวาลูกนี้ลงไปสองคะแนน แต่แมทก็ไม่รอช้าแล้วครับแมทสวนขึ้นมาให้ไปที่เชเชวางขวาลูกนี้โอ้โหเช มาแหมสุดท้ายเป็นเชเก็บบอลไปได้แล้วแมทขึ้นมาแล้วแมทสามต่อหนึ่งแมทวางขวาง่ายๆเรียบร้อยครับ ยี่สิบสองต่อยี่สิบคะแนนครับแบงคอกไจแอนท์ขึ้นนำ วินจะ เข้าไปสุดท้ายโอ้โหข้างในมันมีถึงสามคนแล้วครับแล้วผู้ตัดสิน เป็นฟาวล์ของสยามสแลมเมอร์สครับ และจะเป็น free throw แล้วครับเพราะตอนนี้แบงคอกไจแอนท์มีปัญหาด้านทีมฟาวล์แล้วครับ เก็บลูกแรกลงไปครับไอเดีย สองคะแนนเต็มจากไอเดียครับอ่าแล้วครับเกมกลับมาเท่ากันที่ ยี่สิบสองต่อ ยี่สิบสอง คะแนนครับ อ่าแต่มาอยู่จังหวะนี้ของที่คริสตบมาให้โฮมี่ wide open สามคะแนน bang bang โฮมี่ครับ rebound บอลมาได้เต็มใจโหข้างในมันแน่นแล้วขึ้นซ้ายลูกนี้โอ้ยังจะขึ้นได้อีกครับเต็มใจ ลองระยะกลางอีกไม่ได้โฮมี่สามคะแนนติดบล็อกเต็มๆครับไอเดียแต่โอ้โห ลูกแรกเก็บลงไปครับโฮมี่ ลูกที่สามไม่พลาดครับ สุดท้ายเป็นเอาแต่ซัน steal มาได้ซันโล่งๆวางขวาลูกนี้เรียบร้อยครับซัน เอาแล้วครับสแลมเมอร์สกลับมาขึ้นนำแล้วครับยี่สิบแปดต่อยี่สิบเจ็ดคะแนน แล้ววินจะทำยังไงครับวินตบออกมาให้โฮมี่ก่อนสามคะแนนโฮมี่ ให้มาที่โอ้โหชุนครับ ขออภัยครับเป็นเชครับสองคะแนน ดีนลุยเองเข้าไปดีนวางด้วยขวาแล้วได้ฟาวล์ free throw ของดีนครับเก็บลูกที่สองลงไปครับ แม็กซ์เล่นไม่ได้ครับมาให้โอกิโอกิหนึ่งสองวางด้วยซ้าย เก็บลงไปครับยี่สิบเก้าต่อสามสิบสี่คะแนนแมทให้เก้า สามคะแนนเลยเลยไปสุดท้ายเป็นเจ้าลีโอเก็บได้ลีโอขึ้นเรียบร้อยครับเปิด quarter ที่สามได้สวยงามมากครับแบงคอกไจแอนท์นำไปที่สามสิบหกต่อยี่สิบเก้าคะแนนแล้วเก้าพานีขึ้นมา อยู่ที่แมทแมทเลนซ้ายขึ้นซ้ายโอ้โห แกะออกมาสวยครับไอเดียลองสามคะแนนไหมลองสามคะแนนมันไม่ลงอะสิครับเอาแต่โอกิยังเก็บบอลได้ดีระวังด้วยซ้ายเรียบร้อยครับ โอโอกิอ่านเกมได้ขาดครับ ก้าวไปข้างในแล้วแมทสามคะแนนไม่ลงครับเอาแต่ลีโอเก็บบอลได้แล้วลีโอ reverse ลูกนี้เรียบร้อยครับ แต่ก้าวไม่สนแล้วครับ fast break ขึ้นมา ให้ไปที่แมทครับแมท spin ลูกนี้แล้วขึ้นขวาโอ้โหสวยมากครับแมท แล้วโอกิจะทวงคืนได้ครับสองคะแนนครับ แล้วก้าวยังไงครับก้าวขึ้นไป floater ขวาลูกนี้โอ้โหชิงไปลงไปอีกครับ โอกิลุยเข้ามาแล้ววางด้วยซ้ายไม่ลงครับแล้วแต่ได้เป็นฟาวล์ ลูกแรกเก็บลงไปครับโอกิครับ บอลปราณมาให้ที่ไอเดียแล้ววางด้วยซ้ายไม่ลง ปราณขึ้นอีกทีเรียบร้อยครับ แล้วมีปรินอยู่ที่ corner ครับดวงกันเลิฟๆโอ้โหปรินได้เข้ามาแล้วเจอกับปราณไม่สนแล้วครับปรินชิงไปลงไป อยู่ที่คีริน floater ด้วยขวาลูกนี้โอ้โหมันไม่ลงครับสุดท้ายเลิฟเลิฟเก็บได้ครับสองคะแนนครับสามสิบแปดต่อสี่สิบหกคะแนน โอ้ give and go กับคริสครับปรินลูกนี้สวยงามมากครับ เกมของสแลมเมอร์ครับซันหนึ่งสองวางด้วยซ้ายเรียบร้อยครับซัน แต่เป็นปริน rebound ได้ปริน fadeaway ยิงเรียบร้อยครับโอ้โหสวยจริงๆครับ ล่นระยะห่างมาโอ้แต่ปลานส่งสวยมากครับลูกนี้แล้วเลิฟเลิฟ floater ด้วยขวาสวยงามครับโอ้ลูกนี้ปลานครับ สี่สิบสองต่อห้าสิบคะแนนกับเวลาที่เหลือแค่ประมาณสิบวินาทีแล้วปรินปรินขึ้นแล้วได้ฟาวล์ ลูกแรกเก็บลงไปครับ ก้าวโดน double team ออกมาที่โฮมี่สามคะแนนสั้นไปเอาแต่มีลีโอมารอที่ใต้แป้นแล้วสองคะแนนของลีโอครับ ห้าสิบสามต่อสี่สิบสองคะแนนครับ โอกีออกมาให้เต็มใจ pump fake หนึ่งทีเต็มใจขึ้นซ้ายแล้ว and one ลงไป อ่าแล้วครับโอกาสของสแลมเมอร์มาแล้วน้องแม็กซ์โอ้โหควบมาแม็กซ์เร็วจริงๆแม็กซ์วางด้วยขวาแล้วเรียบร้อยครับสวยงามครับแม็กซ์สี่สิบหกต่อห้าสิบสามครับอาแล้วครับสามครั้งเข้าไปแล้วครับ แล้วเวลาเหลืออีกเกือบแปดนาทีเลยโอกิขึ้นโอ้โหไจแอนท์ โอกิครับเก็บลูกที่สองลงไปครับไล่มาที่สี่สิบเจ็ดต่อห้าสิบสาม steal มาได้แล้วโอกิควบขึ้นมาดวงกะลีโอหนึ่ง สองโอ้โห Euro step สวยครับ โอกิครับมาแล้วครับสี่สิบเก้าต่อห้าสิบสามครับอาสิครับ เก้าเข้ามาข้างใน และเช เชขึ้นขวาลูกนี้โอ้โห เต็มใจ spin หนึ่งทีแล้วขึ้นซ้ายไม่ลงสุดท้ายคิม คิมคิมขึ้นขวาเองสวยครับคิมโอ้โหแก้แก้สถานการณ์ได้ดีครับ โอ้โห เกมเดือดจริงๆครับอาและแม็กซ์ corner สามคะแนนแม็กซ์ครับโอ้ยเกมกลับมาเท่ากันแล้วครับห้าสิบห้าต่อห้าสิบห้าครับ ครับท่านผู้ชมคิดว่าใครจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้ครับแล้วปรีลองสามคะแนนเลยสั้นไปเอาแต่แมทยังเก็บได้แล้วแมทสองคะแนนลงไป ห้าสิบเจ็ดต่อห้าสิบสี่คะแนนครับ โอกิให้ที่ไอเดียไอเดียเล่นกับปราณวงใน ปราณปราณดูเชิงอยู่แล้วปราณขึ้นระยะกลางเอง jump shoot สวยมากครับปราณโอ้โห โอ้แล้วปริน ปรินจะลุยเข้ามาเองแต่มีแมทอยู่นะครับปรินเลือกที่จะเล่นเองแล้วยังได้อยู่ครับปรินโอ้ตัดสินใจได้ดีครับ โอเคให้ออกไปที่เต็มใจครับเต็มใจ อยู่ที่ไอเดียไอเดียขึ้น float ด้วยขวาโอ้โหดีครับไอเดียลูกนี้ เล่นกับเต็มใจเต็มใจจะฝากขึ้นมาเองแล้ว floater ด้วยซ้ายเรียบร้อยครับสแลมเมอร์สขึ้นนำหกสิบต่อห้าสิบเก้าคะแนนแล้วเป็น timeout ของ Bangkok Giants ครับ สุดท้ายโอกิเก็บบอลไม่ได้โอกิจะสวนขึ้นมาครับเอาแล้วครับโอกิติดเครื่องมีไอเดียอยู่ใต้เป็นไอเดียหลุดโล่งๆวางด้วยขวาเรียบร้อยครับไอเดียหกสิบสองต่อห้าสิบเก้าคะแนนครับสแลมเมอร์สกลับมาแล้ว ยี่สิบสามวินาทีสุดท้ายลีโอให้ไปที่ไทส์ไทส์ออกมาที่แมตต์ลองสามคะแนนไม่ลงครับ ปราณ rebound ได้ แล้วเต็มใจต้องตีฟาวล์แล้วครับปริน โอ้สิบวินาทีสุดท้ายครับ โอ้ทางกองเชียร์สแลมเมอร์สก็มั่นใจแล้วครับ โอ้ โอ้โหแมตช์สามไม่ลงครับเมื่อสักครู่ครับ กลายเป็นการฟาวล์ทีมครบของ Giants นี่ก็กลายเป็นผลดีกับทีมเจ้าตัวแล้วครับเพราะว่า ต้องตีฟาวล์ครับ และลูกนี้ครับกองเชียร์ Giants ต้องลุ้นให้เต็มใจยิงไม่ลงทั้งสองลูกและ กลับไปสามครับ ถ้าลูกเดียวลงนี่ปิดเกมได้เลยครับเต็มใจลูกแรกพลาดไป ตอนนี้มันยังห่างสกอร์เดียวอยู่ครับถ้าเต็มใจยิงลง หนึ่งลูกครับมันจะห่างสองสกอร์แล้วแทบจะปิดเกมได้เลยครับมาครับช็อตตัดสินเกมของเต็มใจเต็มใจไม่ลงอาแล้วครับสิบวินาทีสุดท้ายปรินพาขึ้นมาต้องสามนะครับปรินให้ที่โฮมี่โฮมี่โดนประกบติด แล้วได้ฟาวล์ครับโฮมี่ ทำเอาครับโค้ชหมิว ทำทำเอาของแบงคอกไจแอนท์ครับ ทำเอาครั้งสุดท้ายของเกมครับ โอ้โหปรินขอพรพระเจ้าเลยครับ โฮมี่โดน double team คือตอนนี้ครับ สแลมเมอร์สไม่ต้องห่วงในวงในแล้วครับ เพราะว่า Giants บีบให้ต้องสามอย่างเดียวครับเวลาที่เหลือสี่วินาทีแล้วจะได้ส่งบอลจากเส้นข้างเข้ามาครับ สี่วินาทีสุดท้ายแล้วโจทย์ของ Giants คือต้องสามครับ ส่วนโจทย์ของ Slammers คือต้องกันให้อยู่ครับ ปล่อยวงในได้ครับ Giants ทำสองคะแนนไม่มีผลอะไรครับ Giants ต้องทำสามเท่านั้นครับและที่สำคัญของ Slammers ครับห้ามฟาวล์โดยเด็ดขาดครับ เอาละครับจังหวะตัดสินเกมมาแล้วครับ โอ้โหมันลุ้นถึง play สุดท้ายจริงๆครับเกมนี้ เดือดตั้งแต่เกมแรกเลยครับ นี่เดือดกว่า Clippers เกมเจ็ดอีกครับ วาย บี แอล เกมหกครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คนดูครับ มาลุ้นกันครับ ต้องสามเท่านั้นนะครับมาดูกันครับใครจะวนมาที่รับบอลแล้วให้ไปที่แมทแมทโดนไอเดียประกบติดแล้วแมท แมทต้องสามแล้วมันไม่ลงแล้วลีโอเรียบร้อยครับหมดเวลาครับสแลมเมอร์ทำได้ครับ คว้าชัยชนะไปครับสแลมเมอร์ครับ เอาชนะชัยชนะสำคัญเลยครับเอาชนะ Bangkok Giants ไปครับด้วยสกอร์ หกสิบสองต่อห้าสิบเก้า คะแนนครับ พลิกขึ้นมา ถึงสองครั้งครับสแลมเมอร์ครับในช่วง quarter ที่สองครับ และช่วง quarter ที่สี่ครับพวกเขาเคยตามมากสุดถึงสิบสองคะแนนครับและสุดท้ายมาเอาชนะ ได้ในสกอร์ หกสิบสองต่อห้าสิบเก้า คะแนนครับ โอ้ทุกคนนี่เต็มที่จริงๆครับนักกีฬาทั้งสองทีมครับ